EP 2เพื่อน
บันไดก็มีทางขึ้นเลยบันได
โอ้ EP 2นะคะทุกคน
อันนี้ครับ
ครูบาเพิ่นกำลังสิพาย่างลงไปเบิ่งอันถ้ำเดี๋ยวก็จะโค้งลงไป ตรงกุฏิข้างล่างเลยเพื่อน
มันจะลงได้อยู่แบบนี้
หลายเทื่อ
พิมพ์มาในอันนั้นน่ะอันภาษา
เออเดี๋ยวลงไปจังพิมพ์ไว้
ดื้อบอกว่าลือ
<laughs> ไปถามพระอาจารย์ไหม
มาหาเย็บ
โอ้เพิ่นมาหาเห็ด
เหยียบสองเด้อ เหยียบสองแผ่นมันจังบุเดียง
เดียบสองเพนครูบาว่ามันจังบ่เดียเดือดีดาง
จะโดดข้ามได้อยู่บ่เนี่ย
ไผหนูล่ะบ่
เออ
จังว่าได้ละว่า
ได้อยู่หรอกเนาะ
<laughs> มาแบบ adventure เลยเนาะพระอาจารย์ โอ้ที่โถลุง
มาเขาจับแล้วมันสิวอมลงคุณได้หันแขนมา
โอ้เดี๋ยว ทางเพื่อนจะให้ดูทางเมื่อกี้นี่แม่กระโดดถูกไหมพูนะกระโดดขามาได้นี่ถูกนะ
ข้าเพื่อนทาง
มึงพระอาจารย์พาบุกลุยเที่ยวชมความเป็นธรรมชาติของวัดเพื่อน
วัดหินเลย
โอ
โอ้เค้รือนี่คือคักเลย
ย
โอ้ทาซานเนาะ
โอ้
หนังเรื่องทาซาน
เพื่อเขาคุ้ย
นี่แหละ ปฏิบัติธรรมต้องมาอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้แหละเนาะพระอาจารย์เนาะ มันจะถึงธรรมเนาะลุง โอ้เมื่อกี้ว่าสิโดดบ่ขาม
ขาอ่อนหลายเติบเลย
พากันมา พระอาจารย์ ว่าอัน
เพิ่นจะเฮ็ดหมองธรรมมันบ่คะ
เฮ็ดหม่องพักหม่องว่าได้นั่งภาวนา
อ๋อเพิ่นจะมานั่งขุดตรงนี้มาทั้งทำภาวนา
ยืนนี่
ปฏิบัติธรรมเพื่อน
เอาต้นไม้ต้นนี้มันโลก
โอ้นี่เดี๋ยวพระอาจารย์กำลังขุด
คุณจะหอดพุ่นเลย
แม่น
ให้ทะลุ
มันเฮ็ดได้น้ำสิบ่ไหล
ก็ต้องก่อกำแพงขึ้นแล้ว
ก่อกำแพง
เฮ็ดทางเว้นได้เนาะ
ไป
ปล่อยลงมาเด้อ
นี่แหละพระอาจารย์พากำลังย่างลงไปกลับลงกุฏิละเพื่อน
ครับติด
ป้าอันนี้สงแรงกล้า ได้บุญหลายๆวันพุธมาอีกลุง พูนะ ส่วนมากเห็ดจะเยอะเลยนะเพื่อนญาติโยมจะขึ้นมาหาเห็ดข้างบนนี้แหละเพื่อน เห็ดผึ่งเห็ดปวกเห็ดไข่ สารพัดเห็ดทุกอย่างรวมอยู่ในนี่เพื่อน <laughs> เมื่อกี้กระโดดนึกว่าสิบขามเนาะพูนะ เบิ่งความธรรมชาติเพื่อนเอ้ยนะ สงบลมลื่นมีความสุขนะเดินน้ำหนาไหมลุง หันคู่บาเพิ่นขึ้นอย่างเร็ว
หาทางอยู่
<laughs> ลงได้ครูบาเลย
มีมองทำหนึ่งกะเอาตะแคงมานั่งภาวนาได้ พระเพิ่นมาเพิ่นก็มาพักอยู่ด้วย
อันนี้ต้นหยังคะนี่ ต้นกิน
ต้นอย่างต้นทำต้นหา
ต้นยังต้นนั้น
ต้นกินบ่ได้
จ้องต้นจ้อง
ท่านจ้องท่านจ้อง
โอ้กินได้อยู่บ่คะ
ต้นมักจ้องกินได้เนี่ย
ได้ หมด
อ๋อกินหมากมันบ่เจ้าคะ
มามัน
โอ้ต้นจ้องเพื่อน
นี่พวกเอียนดอนได้นี่
ฮะ
พวกเอียนดอน
ต้นปลาไหลเผือก
อ๋อเหรอ โอ
อะไร
้
สมุนไพรไทย
โอ้นี่
สมุนไพรหลายเลยนี่ลุง
แก่
มาเด้อ
พี่น้องลำใสลำเสือ
ให้พี่น้องเบิ่งหลายๆแน่พุ่นน่ะ
ทายให้พี่น้องเมืองเพื่อนเอ้ยความเป็นธรรมชาติวัดอยู่
พัฒนากรรมฐาน
บนภูวัดถ้ำพระทองเพื่อน
นี่ว่าปลูกวะนี่
บ่แล้วขึ้นธรรมชาติได้นี่นะ ต้นจันผานี่ขึ้นธรรมชาติส่วนมากจะขึ้นอยู่ตรงโขดหิน
จันผาจันผา มองนี่ใจข้าห้อนย้ำไอ้ เพิ่นเฮ็ดงานของปริวาสเพิ่นก็ เต็มเอาเพื่อมาปลูก ท่านเทิงกับพระ เทศข้างใต้มีญาติโยมเต็ม เอาปริวาส
บุญกฐินนี่คือสิหลายเนาะค่ะพระอาจารย์
ไอ้ของดินไปนะที่นี่ คนมาร่วมหลายอยู่เพราะว่าเจ้าภาพใหญ่อยู่ทั้ง บุรีรัมย์ มีฝรั่ง
เป็น
เจ้าภาพใหญ่
อาจารย์เป็นอยู่บุรีรัมย์เนาะ
งาน ตรงนี้ธรรมชาติหายากเลยแบบนี้
หายากเลยค่ะดูเพื่อน หาวัดแบบมีความธรรมชาติแบบนี้หายากเลยเพื่อนเด้ออยู่มุกดาหารบ้านเฮาก็มีพุ่นนะ ที่ตัวมีความร่มรื่นเย็นสงบ
อันนั้นกุฏิอัน พระโควิด
อันนี้เขาก็ปลูกวะนี่
ปลูกเอาอันนี้นะเราเอามาปลูกเอา
แม่น
อันนี้เราเอามาปลูกบางส่วนพระท่านพระอาจารย์ก็เอามาปลูก
เขามาปลูกอะไรวะ
ได้อย่างไรบ้าง แต่ว่ามันอยู่มันคือภูเนาะ
ดูนะเพื่อน
ถ้ากูที่หลังนี่ให้กูจะอยู่ มากวาดทั้งก็จานไปแล้ว ที่ก็เพาะอยู่ ไปไหนไปลงเลย
พาเลาะดูชมวัด ผู้บ่า คุณนะ
เอาอันมองไหนมันลงไปคุณบาจอย
มอง ทางเดียวนะหันน่ะ
ลอดไปได้ ทางก้อนหินนะบ่
เออลอดเข้าไปลอดเข้าไปมันสิไปลงหัน แต่ว่ามันยังซื้อหัวฟุตเล่านะอยู่หัน
โอ้
ลงไปหันมันไปซื้อต้นอะไรเดียวต้น
ไปแม่ลุงเดินน้ำหนา
เออ
ลงเรือ
กำลังจะลง
โอ้เกี่ยวไปของเขาฮะ
ไป
บนแล้วมันลง
กำลังจะพากันลงวัดแล้วเพื่อน
หัวฟุตไปจอ
พากันเดินรอบบริเวณวัดชมบรรยากาศไปนำกันแล้วบัดนี้กำลังจะลงไปกุฏิวัดแล้วเพื่อน ไปลุงไปเดิน
ที่ลงทางนี้หรือจะลงทางกุฏิ ลงทางใหม่หรือลงทางเก่า
ลงทางใหม่เนี่ยพระอาจารย์
ลงไงเลย
ใหม่เนาะมา
คุณนะเพื่อน ทางลงเพิ่นหลายทางเถอะเดี๋ยว
เมืองลับแล
ดู เมืองลับแลบอกคะ ดูทางลงหินเพื่อน
โอ้
บรรยากาศเหมือนอยู่อัน วัดอันนั้นเนาะ ถ้ำนาคาไหม คล้ายๆไหมโขดหิน
ภูลังกาบ่
จ้ะ
เคยไปบ่
เคยไปอยู่เจ้าค่ะ
โอ้ย
พ่อฟักถึงกับต้นนี้ที่ดีข้าง
นี่แหละนี่พ่อหา
ฮะ
ดอกง่ายๆดอก
โอ้เฮ็ดอีหยังคะ
ครับ
เฮ็ดกินบ่ได้อันนี้ เฮ็ดกินบ่ได้ เฮ็ดกินบ่ได้พระอาจารย์เห็นนะเพื่อน ยางมันสอบต้องนั่นเด้
ได้เฮ็ดดิน
ใจมันไปใส่น้า
หืม
โอ้เราไปซื้อของนะ
เฮ็ดดิน
เฮ็ดดินบ่ เอาคือบ่เอามาเบิ่งไง
เขาอะไร
เหรอ มันมีอยู่ดอกเดียวเนาะลุงคุณน่ะอุ้ยต้นโพเพื่อนขึ้นธรรมชาติ ต้นหยังไงต้นบอนไซอันนี้
ต้นไห้ต้นไห้
ต้นไทรต้นไทร
ต้นไห้
นี่ดิ โอ้ลงมาฮอดกุฏิล่ะอันนี้กุฏิพระอาจารย์พระอาจารย์
กระท่อมทินมืดนะกระท่อมฤาษี ตัวนี้ของเจ้าอาวาสเพื่อน
อ๋อนี่อันนี้ของท่านเจ้าอาวาส เพิ่นอยู่แบบ สัมมัทะ อยู่ตรงภู นี่พระอาจารย์พาชม รอบๆโอ้ต้องขึ้นมาตอนยามมื้อแลงมานั่งสมาธิค่ะท่านพระอาจารย์ ตอนเย็นๆ ทุ่มหนึ่งได้การเลยนะนี่ลุงหามานั่งสมาธินี่ลุง นี่
นี่พุทธิพ่อขาวเพิ่นอดุล
อันนี้ ฤาษีขาวอดุลเพิ่นมาอยู่มาปฏิบัติธรรม อันนี้กุฏิไผเจ้าค่ะอันนี้
อันนี้เรือนรับรอง
อันนี้เรือนรับรองโอ้เพิ่นมีเรือนรับรองพร้อมเด้อเด้อพระอาจารย์เพิ่นทำไว้โอ้ยนี่ ดีดีแท้
น้ำฝนเนาะไปยากยากเลย
ยาก ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดแล้ว ตอนนี้กำลังจะถึงโรงทานขอบพระคุณท่าน พระครูที่นำทางพาไปชมบริเวณวัดสาธุสาธุเจ้าค่ะ ไปก่อนเด้อเพื่อนๆจ๋า เรามาพบมาพอกันใหม่นะจ้ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บ คุณนะเพื่อน
คู่ลืมมาได้
หืม
มีหยัง
ไปก่อนนะจ้าเอาบุญมาฝากมาตอนทุกคนเด้อฮะ
ว่าผมคิด
จ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อาจารย์บอกเจ้า